สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาแนะนำเพื่อนๆ ในเรื่องของการบังคับรถเพื่อที่จะเลี้ยวรถไปทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เพราะการเลี้ยวรถ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ หลายคนโดยเฉพาะมือใหม่ เลี้ยวรถนะครับยังไม่ได้นะครับ จึงไม่กล้าที่จะนำรถออกมาขับตามท้องถนนนะครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ใช้นิ้วนะครับ ตีแกนไฟเลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะ ไม่แนะนำให้ใช้มือออกมาแบบนี้นะครับ ในการ เปิดไฟเลี้ยวนะ เพราะว่าถ้าเรานำมือออกมานะครับ แล้วมือใหม่บางคนนะครับ เวลาจับพวงมาลัยนะครับ ไปดึงพวงมาลัยโหนลงมาแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้มือออกไปเปิดแกนไฟเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยจะสายเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ให้มือเราวางไว้ที่ตำแหน่ง เก้านาฬิกากับ สามนาฬิกาตรงนี้นะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะง่าย โดยใช้นิ้วนะครับ ตีขึ้นไปแบบนี้นะ พอเปิดไฟเลี้ยว นะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะมีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะเข้าทางแยกหรือทางโค้งรถต้องช้ามากๆนะครับ ไม่จำเป็นอย่าหยุดนะครับ ไหลช้าๆก่อน ให้หน้ารถเรายื่นเลย แนวหัวมุมฟุตบาทด้านบนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ตำแหน่งนี้เราต้องหมุนก่อนเลยนะครับ เพราะถ้าเรายังไม่หมุนหน้ารถเราจะยื่นออกไปเยอะ แล้วพอหมุนแล้วเนี่ยหน้ารถเรานะครับ อาจจะล้ำเลยฝั่ง ตรงข้ามขึ้นไปนะครับ มีรถสวนมาต้องระวังนะครับอพอได้ตำแหน่งแล้วนะครับ หมุนก่อนอพอหมุนปุ๊บถ้าด้านขวามีกำแพงนะครับ อาจจะทำให้การมองยากนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอนตัวไปอย่างนี้นะ แล้วก็ มองซ้ายด้วยนะครับ หมุนไปเลี้ยวแบบนี้นะครับ การหมุนพวงมาลัยแบบนี้ก็คือการหมุนพวงมาลัยแบบ hand over hand นะครับ ซึ่งถ้าใคร หมุนแบบนี้นะครับ แล้ว คืนไม่ทันนะครับ อาจจะทำให้มือเนี่ยนะครับพันกันได้ อพอเลี้ยวรถเข้ามาอยู่ในเลนของเราแล้วปลอดภัยแล้วก็กดคันเร่งได้นะ การเลี้ยวแบบ hand over hand ก็คือใช้สำหรับการเลี้ยวตามทางแยกนะครับ แล้วก็การกลับรถนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีไฟเลี้ยวขึ้นให้หน้ารถแหลมเลยจากหัวมุมฟุตบาทไปนิดนึงอ่าแล้วก็หมุนแบบ hand over hand นะครับ มืออย่าใกล้กันมากนะครับ ถ้ามือใกล้กันมากแบบนี้มือจะพันกันนะครับ นี่คือสาเหตุของการเลี้ยวรถแล้วมือพันกันก็คือแบบ hand over hand แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็สาวกลับนะครับ สาวกลับมือจบที่เก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะครับ ปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้ ครูป๊อกจะแนะนำวิธีการหมุนพวงมาลัยอีกวิธีหนึ่ง เขาเรียกว่า push and pull ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการหมุนพวงมาลัยแบบดึงดัน จะตัดปัญหาในเรื่องของมือที่จะพันกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะมือไม่ไขว้กันไม่ค่อมกัน การหมุนพวงมาลัยแบบ Hand over hand มือไขว้กันค่อมกันนั่นแหละคือเป็นสาเหตุของการเลี้ยวรถและมือพันกัน ถ้ามือพันกันแล้วเนี่ยนะครับ การบังคับรถในการเลี้ยวก็จะยากนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ คราวนี้เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ตีไฟเลี้ยวลงมองกระจกมองข้างด้านขวา มีใครแซงขวาลุกขึ้นมาไหมไม่มีนะครับ ก่อนเข้าทางแยกก่อนเข้าทางโค้งเราต้องช้ากดเบรกให้ช้ามากๆนะครับ ช้ามากๆนะครับ ถ้าอันตรายเราหยุดได้นะ ให้หน้ารถเราออกไปประมาณครึ่งถนนนะครับ ถนนจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ให้หน้ารถเอาเราออกไปประมาณครึ่งถนนนะ แต่ถ้าทางด้านขวาเนี่ยมีแนวกำแพงมีต้นไม้มีป้ายหรือมีรถบังอยู่นะครับ จะทำให้การเลี้ยวขวายากนะครับ เราอาจจะเอนตัวนะครับขึ้นไปนะครับ เพื่อให้การมองไปทางด้านขวาได้ เห็นอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็มองทางด้านซ้ายด้วย นะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลนะครับ ค่อยๆนะครูจะเลี้ยวแบบ push and pull นะครับ เลี้ยวด้านไหนเราดึงมือนั้นลงนะเลี้ยวขวาดึงมือขวาลงนะครับ พอมือขวาดึงลงปุ๊บ มือซ้ายก็ดันขึ้นนะครับ เนี่ยที่เขาบอกว่าเลี้ยวแบบ push and pull ก็คือดึงนะครับ มือขวาดึงมือซ้ายดัน นะครับ มองหน้ารถนะครับ ให้อยู่ในเลนของเรานะครับอะไรแค่นี้ก่อนนะครับ ระวังเสาปูนอยู่ด้านล่างด้วยอ่ะพอหน้ารถเข้ามาปุ๊บเราก็ นะครับ ดึงดันนะครับ มาจบที่เก้ากับสามนะครับ พอปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยวแบบ push and pull นะครับ ดึงและดันนะครับ หน้ารถออกไปขึ้นถนนแล้วหมุนนะครับอ่า ดึงดันนะครับ ดึงดันอ่าพอหน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนปุ๊บคืนกลับดึงดัน ดึงแล้วก็มาจบที่เก้ากับสามนะครับ และการเลี้ยวแบบ push and pull เนี่ยนะครับ ถ้ามือใหม่ เลี้ยววิธีนี้ คล่องพอสมควรแล้วนะครับครูป๊อกแนะนำทริคอีกอย่างนึงก็คือไม่ต้องไป สาวพวงมาลัยกลับ ในระบบการบังคับเลี้ยวของรถยนต์ทุกคันนะครับ เขาจะออกแบบมาแบบว่า เวลา เลี้ยวไปแล้วพวงมาลัยจะคืนกลับมาให้เองนะ แต่จะคืนกลับมาให้เอง คืนมากคืนน้อยอยู่ที่ ความเร็วของรถในการเลี้ยวออกไป ถ้ารถ เลี้ยวออกไปอย่างช้าๆ การพวงมาลัยก็จะคืนช้า โอเคครูป๊อกจะหมุนแบบ push and pull นะครับ เลี้ยวขวามือขวาดึง มือซ้ายดันนะครับ หน้ารถออกไปครึ่งถนนนะ แล้วก็หมุนแล้วโอเค เนี่ยป๊อกตอนนี้นะ ปล่อยมือนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเลย นี่คือระบบบังคับเลี้ยว เขาออกแบบมาให้พวงมาลัยคืนกลับมา แต่เมื่อสักครู่นี้คืนช้านะครับ เพราะรถของครูป๊อกเลี้ยวไปแบบช้าๆ แต่เดี๋ยวครูป๊อกจะเลี้ยวขวาข้างหน้า ให้เลี้ยวแบบที่ว่าหมุนพวงมาลัยแล้วนะครับ กดคันเร่งเพื่อให้รถ นะครับ ส่งความเร็วออกไปเร็วขึ้นนะครับ พวงมาลัยก็จะคืนมาเยอะนะ โอเค หน้ารถขึ้นถนนแล้วหมุนนะครับ มือขวาดึงมือซ้ายดัน ดึงดันนะครับ พอหน้ารถเฉียงมาประมาณนี้นะครับ กดคันเร่งเลยนะครับ เพื่อนๆดูพวงมาลัยนะ นะ คืนกลับมาแทบจะครบเลย นะครับ นี่คือ ง่ายนะครับต่อการคืนพวงมาลัยนะ แต่ถ้าจังหวะในการหมุนกับการคืนยังไม่คล่องนะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ หมุนไปแล้วหมุนกลับก่อนนะ เพราะถ้ายังไม่รู้จังหวะนะครับ จะให้พวงมาลัยคืนกลับมาเองเนี่ยนะครับ อาจจะอันตรายได้นะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ